รวมเบียกกันให้เร็วกันนะงากำลอดตอนเช้านี้10โมงกันตอนนี้10โมงแล้วแถวหัวแถวยังแต่านางขี้ยะยังได้ออกเบินนะตอนไม้นี่ก็ได้ลมลง งสีลมกันไห้ลงกันนะลมแล้วลีก,กับแล้ว ทำไมแต่ดานนี่ออกเออดานนี่กลับไปทางหลังสุดๆคุณนนาะ แค่ันเดียวนะมนันนี่ไปวับขีดกัดกองหินนี้ออกนะใส่ดรามจานเพชรมาแล้ว แกงไปก่อนเบิกปลานน่อยเบิกหญ้าจานสดจานให้ทีมงานโดโซไอ้ลรามาจบสายาจบอยู่เบื้องทะลวงแล้วเลยก็เอามาเฮ็ดเวียวกอยู่นี่เลยนะคันอีกคันหนึ่งก็จอดอยู่เงินแล้วอยู่เบึงทะลวงแล้ว เปอร์ต้องมีประสบการณ์ลายเนาะเห็ดเบียกแบบนี้มันเสี่ยงเชี่ยวกำแพงไม่ได้ไปตามมาไว้นเน่งอย่โผเป็นเรื่องดินเดี๋ยวนี้ต่ำเนาะ ดิ่มตังเงินสูงเวลาปเจ้าใส่น้ำก็มันจะไหลมาดินดำปเพื่อนใครสนใจใช้เวียงงานก็นเบอร์โทนนี่แหละเพียงเก้าหกตัวแปดสี่เลขเก้าหตัวแล้วกับแปดสี่ทั้งท้น้อยกลางใหญ่มีหมดการคุมงมวนกันรนักษาเรือทุกวามทุกไรหย ต้องต้องสาหับิานเป็น่ใส่เนาะยางรองไหเนาะนันาหรือจะนังนะคะเราได้อนนหบเห็นเาหรไายกัทางจุดนี้เนอย่าลืมเซีย

เ,เงินเกินเงินเกินงานดีตอนนี้ก็รรดดามกำลังสิมาเนาะรถดอามจานพิรทีมงานเดียวกันแตะเบิกไฟนี่โอ้จาน,อน,นสอดในรถสดยอดเนะาะตามตินข้าวจัดเพิ่นมา นันต้นไม่ดูสุดยอดเลยจานซอนทะเลเออนักเลีงทะเลเนาะ สองเดียวนะ่าจารย์เอ้ย สี่โมงนะตอนนี้เมื่อนี่คือสี่เปล้วนะเบิกนี่แล้วแต่ว่าเอาขี้เน่าเอายังเก็บกองนี่ไปล้วเบิงสิมื่นบริเหตรถอีกคันเนาะคิดว่าจะมาตะแรงเนี่ยเอามาขับตะแรงสองคันบางทีกับมาออ่นแต่ว่าคลิปนี้ขอสิจบซันมี่ละถ้าเบิงคลิปใหม่คลิปต่อไป โอเคสำน,น,นี้เนาะถ้าใครสนใจก็คือเก่าละบึ่งเอาเบอร์นี้เนาะเก8าหแีข้อมีดีลยครับใช้อยู่เสมอน้อยกลางกระดาษใบก็มีเนาะผิดต่อเบอร์นีนน้คลิปนี้เบาผิดพลาดหรือผิดพลาดประกันแต่ก็ขอโทษขออภัย้ะโอเคสำน,นี้ละบ๊ายบาย